ครับ สวัสดีครับ พบกับ The History Now Podcast อี พี ที่ เจ็ด วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่คันโตนะครับ เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีก่อน แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่คันโตเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่มีความรุนแรงและก็สร้างผลกระทบต่อประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กันยายน ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม หรือปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะครับ โดยศูนย์กลางอยู่ใกล้กับเกาะอิซูโอซามิ ในอ่าวซาฮามิ ที่ระดับความลึกประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร แรงสั่นสะเทือนสร้างแผ่นดินไหวที่มีความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับกรุงโตเกียว รวมไปถึงเมืองท่าโยโกฮาม่า และก็จังหวัดโดยรอบ เช่น จังหวัดชิบะ คานาฮาวะ ชิซูโอกะ บ้านเรือนของคนญี่ปุ่นพังทลาย แล้วก็เกิดไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว เนื่องจากแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในตอนเที่ยง แล้วก็ประกอบกับบ้านเรือนของคนญี่ปุ่นในยุคนั้นก็สร้างมาจากไม้และก็กระดาษ ทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว ทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งแสนห้าพัน คน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน คนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีผู้สูญหายประมาณ สี่หมื่น คน คาดว่าผู้สูญหายเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ยังเกิดข่าวลือต่างๆ ภูเขาไฟฟูจิอาจจะปะทุ หรือว่าเกิดขึ้นยักษ์สึนามิครั้งใหญ่เข้าถล่มกรุงโตเกียวซ้ำ ข่าวลือเหล่านี้นะครับทำให้เกิดความหวาดกลัว แล้วก็สร้างความสับสนวุ่นวายให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบภัยเป็นอย่างมาก แผ่นดินไหวที่คันโตเนี่ยนอกจากสร้างผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจให้กับญี่ปุ่นครั้งใหญ่ยังส่งผลกระทบต่อสภาพสังคมทิศทางการเมืองของประเทศ แล้วก็การใช้กฎหมายในพื้นที่ประสบภัย ซึ่งทำให้เกิดการปฏิรูปแล้วก็ การปรับตัวเพื่อที่จะรับมือกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งต่อไปของญี่ปุ่น มีการซักซ้อมเหตุการณ์ มีการออกกฎหมายต่างๆ มีการวางมาตรการหากเกิดแผ่นดินไหวต้องทำยังไง ทำให้ญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ยมีมาตรการในการรับมือแผ่นดินไหว แล้วก็เตรียมพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด เช่น การซักซ้อมหรือว่า มาตรการหนีภัย มีการเตรียมพร้อมเรียนรู้จากอดีต สำหรับสาเหตุของแผ่นดินไหวที่คันโตนะครับก็เกิดมาจากรอยเลื่อนบริเวณอ่าวซางามิ ซึ่งรอยเลื่อนแห่งนี้นะครับก็อยู่ใกล้กับภูมิภาคของคันโตนะครับ รอยเลื่อนแห่งนี้นะครับเกิดจากเปลือกโลกที่เรียกว่าเปลือกโลกฟิลิปปินส์เคลื่อนตัวเข้าไปด้านใต้ของเปลือกโลกที่เรียกว่าแผ่นยูเรเชียนะทำให้เกิดการปลดปล่อยพลังออกมาในรูปของแผ่นดินไหว โดยรอยเลื่อนบริเวณอ่าวซางามิเนี่ยเชื่อมต่อกับแอ่งนันไค ซึ่งแอ่งนันไคเนี่ยอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลกประมาณ สี่พัน กิโลเมตร ตั้งอยู่ทางใต้ของบริเวณเกาะฮอนชู ความยาวของแอ่งนันไคเนี่ยประมาณแปดร้อย กิโลเมตร เคลื่อนที่สอดเข้าไปในแผ่นยูเรเชียสร้าง แรงแผ่นดินไหวได้ แปดจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจับตา ข้อมูลที่ได้จากแอ่งนันไคเนี่ยเป็นระยะ เนื่องจากพบว่าแอ่งนันไคเนี่ยมักจะเป็นสาเหตุของแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นในทุกๆ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปี ซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยได้เก็บข้อมูลชุดนี้มาตั้งแต่ปีคศ หกร้อยแปดสิบสี่ เป็นต้นมานะครับโดยรอยเลื่อนบริเวณแอ่งนันไคเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรต่อปี ทำให้นักวิทยาศาสตร์แล้วก็ผู้ที่ติดตามข้อมูลแผ่นดินไหวนะครับ เชื่อว่า แผ่นดินไหวจากบริเวณแอ่งนันไคเนี่ยจะเกิดในอีกประมาณไม่เกิน สามสิบ ปีข้างหน้านะครับ ทางญี่ปุ่นก็มีการตรวจสอบแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่เป็นระยะ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามข่าวก็จะเห็นว่าญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวในบริเวณนี้บ่อยครั้งนะครับ ทำให้ญี่ปุ่นจับตาข้อมูลที่ได้จากการสั่นสะเทือนบริเวณแอ่งนันไคเป็นพิเศษสำหรับ อี พี ที่ เจ็ด ก็จบลงเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ